คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้กลับไปอีกรอบนึงถึงจะเจอค่ะว่าตอนที่เราเอารถเข้าไปล้างที่คาร์แคร์เราจอดรถทิ้งไว้แล้วก็ไปทำธุระ
ครับ
ทีนี้เจ้าของรถเขาลืมของเขาก็เลยย้อนกลับไปเอาเห็นเลยว่าช่างที่ร้านกำลังงัดท่อแคทแล้วเตรียมเอาไปขายค่ะเขาก็เลยถ่ายคลิปเพื่อเป็นการเตือนภัยเผื่อว่าใครเอารถไปล้างตรวจสอบรถก่อนที่จะรับกลับมา
อืม
ยังคือมาเฮ็ดของกันจังซี่กันเด้บ่เข้าใจ สร้างมันมาล้างอัดฉีดครับ เฮ็ดจังซี่ บ่แม่นบ่แม่นมานี่คือถอดลักเลยเนี่ยชัดๆเลยเห็นหลักฐาน
ว่าขาย
เออว่ากันว่ากัน คุยกันเลยครับ วัน ขออนุญาตไทย
คนถ่ายนะคือเจ้าของรถนะคะเอารถไปล้างอัดฉีดแต่ว่าพอย้อนกลับเข้าไปอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าลืมของค่ะรถยังล้างไม่เสร็จหรอกไปเจอช่างกำลังขโมยอะไหล่รถเขาเขียนแคปชั่นแปะเอาไว้เลยนะเอารถไปล้างอัดฉีดแต่โดนขโมยท่อแคทท่อแคทคือท่อแคทตะไลติกอะค่ะแล้วเขาเห็นคาตาเลยว่าช่าง
ยังคือมาเฮ็ดของกันจังซี่กันเด้บ่เข้าใจ สร้างมันมาล้างอัดฉีดครับ เฮ็ดจังซี่
สี่ห้า คนช่วยกันรื้อกันอย่างเมามันสุดท้ายแจ้งตำรวจเลยนะคะ
บ่แม่นบ่แม่น มานี่คือถอดลักเลยเนี่ย ชัดๆเลย
ทีนี้หลายคนสงสัยว่าไอ้ท่อแคทแคทตะไลติกเนี่ยคืออะไรดิฉันเห็นคลิปตอนแรกก็สงสัยอะไรว่าท่อแคทท่อแคททีนี้ก็ไป
ครับ
search ข้อมูลดูบวกกับมีคนมาคอมเมนต์ให้ข้อมูลเอาไว้นะคะว่ามันคือท่อที่ลักษณะเป็นเครื่องฟอกไอเสียก่อนที่จะปล่อยไอเสียออกมาสู่ปลายท่อและทีนี้ในตัวอะไหล่อันนี้ค่ะนี่ตัวอย่างนะในตัวอะไหล่อันนี้มันจะมีสารประกอบของแพลตินัมโรเดียมพาราเดียมเป็นแร่ที่มีราคาสูงเอาไปขายได้เชื่อไหมลอง
อา อืม
search สั้นๆว่าท่อแคทใน Google นะมีราคากำกับขึ้นมาเลย
แพงไหม?
สี่ถึงแปดพัน แล้วแต่รุ่น
อ๋อ
อืมทีนี้ไอ้ท่อแคทเนี่ยคุณผู้ชมมันอยู่ข้างใต้รถเข้าไปอีกทีหนึ่ง
อืม
เราต้องก้มอ่ะ ก้มแบบก้มแบบแหงนหน้ามองย้อนขึ้นไปอ่ะถึงจะรู้ว่ามันอยู่หรือมันหายไปเอาจริงๆอ่ะสมมติดิฉันเป็นผู้หญิง
ครับ
มันเป็นผู้หญิงอะเนาะแต่ให้ก้มเงยขึ้นไปอ่ะ ก็ไม่รู้หรอกว่ามันอยู่หรือมันไม่อยู่
ก็ไม่รู้อยู่ดี <chuckles> เออ
มันคืออะไรมันอยู่ตรงไหนก็ยังไม่รู้เจ้าของคลิปเขาเล่าเพิ่มเติมว่าคือเขาเอารถไปล้างออกจากร้านไปแล้วยังล้างไม่เสร็จทีนี้ลืมของเลยย้อนกลับมาเอาใหม่เห็นช่างรุมอยู่ใต้รถกันใหญ่เลย
ครับ อืม กำลังเมามันเลยใช่ไหม?
มันเป็นจุดที่มันไม่ต้องล้างไงเจอเจอช่างกำลังลุมรื้ออะไหล่ไม่พอนะคุณผู้ชมถัดไปหน่อยนึงเจอรถคันที่มาจอดเหมือนรับซื้อของโจรนะคะ
เออ อ๋อมัน
แล้วฝากระโปรงท้ายของรถคันที่มาจอดรอซื้อของพอเปิดท้ายรถดูข้างหลังอ่ะ
เออ โอ้โฮ
มันมีเอ่อตาชั่งกิโล
เออ
มีเสื่อมีประแจแล้วก็มีนี่อะไหล่รถเนี่ย
ไอ้ท่อแคทเออ
เต็มไปหมดเลยค่ะคุณผู้ชม
นี่มารอรับซื้อถึงที่เลยเหรอ?
อืมแต่เจ้าของคลิปเขาย้ำว่าไม่อยากให้เหมารวมกิจการคาร์แคร์ทุกร้านนะว่าเป็นอย่างนี้แต่เขาคาดการณ์ว่าร้านเนี้ยที่ลูกจ้างมารื้อได้เจ้าของร้านน่ะน่าจะรู้เห็นแหละ
ครับ อืม ๆ อื
เขาก็ตั้งข้อสังเกตเอาไว้แบบนั้นนะคะแล้วก็ตอนนี้แจ้งความเรื่องไปถึงโรงพักแล้วค่ะ
อ๋อ ก็ต้องให้ปิดเลยนะฮะ แล้วดำเนินคดีไซส์เขต เพราะแบบนี้มันทำให้คาร์แคร์ที่อื่นเขาเสียเสียหายไปด้วย
อืม และไม่รู้ว่าก่อนคลิปนี้จะเกิดขึ้นไปแกะท่อมาแล้วกี่คัน
โอ้
ใช่ไหมคะ
โอ้
ขายได้ สี่ถึงแปดพัน แล้ววันหนึ่งมีรถไปล้างกี่คันน่ะ
ถึงแม้ว่าจะเป็นผู้ชายแล้วก็รู้ว่าท่อแคทมันอยู่ตรงไหน มอเตอร์ไซค์ก็มี บิ๊กไบค์ก็ก็มี รถเก๋งก็มี
อืม
เราก็ไม่รู้อยู่ดี เพราะจอดรถปั๊บอ่ะเอากุญแจไปล้างรถให้หน่อย เราก็ไปแล้ว จะรอทำไมชั่วโมงสองชั่วโมงใช่ไหม
ค่ะใช่ไหมล่ะมันนาน
เออเอา เออ